เรือนแม่ชีไทยมณีนพรัตน์จักรพรรดินาคิน ได้ดำริสร้าง เกิดจากท่านเจ้าที่การรุ่งศักดิ์พุทธศิโล ซึ่งเป็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเหล่าลูกชีของวัดป่ามงคลธรรม ก็คือเป็นองค์ธรรม เป็นองค์ สั่งสอนให้ลูกชีทั้งหลายที่อยู่วัดป่ามงคลธรรมได้ ปฏิบัติปฏิบัติจิต จิตของตัวเหล่าลูกชีเอง ก็คือจิตของพระศาสนา นะเจ้าคะ ก็เลย องค์ท่านมีความเมตตาต่อลูกผู้หญิง อย่างสูงมากเลย นะดำริที่จะสร้างเรือนแม่ชีไทย ให้ กับลูกชีนี่ก็เป็น เป็นสุดยอดของคำว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ เราอยู่แล้ว แล้วท่านยังระลึกให้อีกว่า ปัจจุบันกาลเนี่ยแม่ชีที่โดดเด่น พอที่จะเป็นต้นแบบให้พวกเรา ของลูกหญิงทั้งหลายเนี่ยคือองค์ใดองค์ใดท่านใด ซึ่งองค์แม่ชีแก้วเป็น องค์ย่าชีแก้วเป็นองค์แม่ชีที่อยู่ในใจของท่านพระอาจารย์ คือท่านพระอาจารย์จะพาลูกศิษย์ลูกหาขององค์ท่านเนี่ยไปกราบ ไปกราบ คุณแม่ชีแก้วที่คำชะอี ตั้งแต่แม่ชีมาอยู่กับท่านพระอาจารย์ตั้งแต่ปีหกสิบเนี่ยก็ได้ไป สามสี่ ครั้งแล้ว นั่นก็เปรียบเสมือนว่า พระอาจารย์ท่าน เคารพท่านรัก คุณแม่ชีแก้วย่าแก้ว เวลาท่าน พาพวกเราไปท่านก็จะไปขอพรว่าขอให้ลูกชีขอให้ลูกศิษย์ท่านเนี่ยได้มี ได้เป็นเหมือน ย่าแก้ว ซึ่งเราทั้งหลายก็ทราบว่าท่านเป็นพระอรหันต์ องค์หนึ่งซึ่งองค์หลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโนได้ พูดรับรองว่าพระอรหันต์องค์หนึ่งนะเนี่ย ท่านพูดง่ายมากภาษาที่อยู่ใน ลองไปฟังดูใน YouTube ท่านก็จะใช้ภาษาง่ายๆว่า พระอรหันต์องค์หนึ่งนะ ผู้เฒ่าแก้วเนี่ยซึ่งเราฟังทีไรเราก็ อบอุ่น นะอบอุ่นที่องค์หลวงตาท่านเมตตา ตอนนั้นเราฟังเหมือนองค์ ผู้เฒ่าสอง สองพระองค์พูดคุยกันนะ องค์หลวงตาก็ แก่มากแล้วตอนนั้นนะเวลาท่านเอ่ยถึงเอ่ยถึงย่าแก้วท่านก็จะมีมีความเมตตา อบอุ่นแล้วก็ชื่นชม เราสัมผัสได้เพราะเราเป็นผู้หญิงนะเราสัมผัสได้ว่า องค์ท่านชื่นชม เป็นหนึ่งเดียวนะหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวที่องค์หลวงตา ชื่นชมได้เต็มปากประกาศให้โลกสงสาร ประกาศให้ กิเลสโลกสงสารเนี่ย ได้ฟังว่าผู้หญิง เราก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ นะในในปัจจุบัน พอมาถึงท่านพระอาจารย์ท่านก็จะ คือเรา สัมผัสกับองค์หลวงตาที่กล่าวถึงเจ้าย่า ก็คือ แม่ชีแก้วเราก็สัมผัสผัสได้อารมณ์หนึ่งนะแต่เราอยู่กับท่านพระอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ก็มีมหาเมตตากับผู้หญิงเรา ท่านอยากจะให้ผู้หญิงเราพ้นทุกข์แบบ ย่าแก้วนะเวลาท่านพาไปก็จะก็จะบอก มันจะเป็นประจักษ์นะเห็นเห็นเห็นอธิธาตุขององค์ท่านเห็นเจดีย์ที่งามสง่าขององค์ท่าน ซึ่ง ท่านพระอาจารย์ก็บอกว่าเป็นไปอ่านประวัติเขาเป็นองค์ หลวง ตาอินทวาย หลวงพ่ออินทวายนะได้สร้างถวายองค์ท่าน ซึ่งมันเป็นประกาศ ประจักษ์อยู่แล้วว่า มีอธิธาตุมีเจดีย์เจดีย์ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือประกาศความเป็นพระอรหันต์ในรูปมาธรรมให้เราท่านทั้งหลายได้ประจักษ์ว่าของแท้ ของแท้นั่นนี่ปัจจุบันนั่นนี่ปัจจุบันที่เรา ยังได้ยินได้ฟังยังทันบางองค์บางท่าน ก็ยังทันองค์ท่านนะเพราะว่าท่านเพิ่งจะละไปเมื่อ ไม่กี่ปีมานี้เอง อืมฉะนั้น อันนี้จึงเป็น ความภูมิใจความภูมิใจที่ ที่ย่าแก้วหรือว่าคุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำจะได้มาประดิษฐานที่เรือนแม่ชีไทยเป็นองค์ประมุขประธานให้กับลูกชีแห่งวัดป่ามงคลธรรม